สวัสดีครับ รีวิว Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Kamen Rider Thouser นะครับผมซึ่งเป็นสินค้า limited ที่จะต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้นะครับผมวางจำหน่ายเมื่อเดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบ ในราคา หกพันหกร้อย เยนนะครับผมในส่วนของหน้ากล่องตรงส่วนนี้จะเป็นพวกตัว figure นะครับผมด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นฉากแอคชั่นต่างๆนะครับ อีกด้านข้างนึงก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับผมสำหรับคลิปอื่นๆที่ผมเคยรีวิวไปนั้นสามารถเลือกดูได้ที่ playlist เลยนะครับ แล้วก็สำหรับภาพนิ่งเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ ถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะกันเลย สำหรับภายในกล่องนะครับ จะมีคู่มือให้มาด้วยนะครับ สำหรับการลงสีของตัวนี้นะครับผมจะเป็นโทนทองสามโทนเลยนะครับ มีทั้งตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็สีหนึ่งนะครับผมส่วนของที่เป็นเกราะที่เป็นลายตารางอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีพวกสีเงินแบบเมทัลลิกด้วยนะครับผมตัดด้วยสีม่วงอันเป็นเอกลักษณ์ตามดวงตาของตัว Thouser นะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องของจุดขยับนะครับผมเริ่มจากตรงส่วนหัวกันเลยครับ เป็นบอลจอยนะครับผมหมุนได้แล้วก็เงยได้ประมาณนี้แล้วก้มได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นช่วงต้นคอตรงส่วนนี้นะครับ จะทำให้ก้มได้มากขึ้นนะครับ จะได้ประมาณนี้เลย ส่วนของหัวไหล่กับตรงลำตัวส่วนนี้นะครับ จะสามารถดึงออกมาได้ประมาณนี้ แล้วก็เกราะหัวไหล่สามารถดึง ลงมาได้ประมาณนี้ครับ ต้นแขนยังสามารถหมุนได้อย่างนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเป็นบอลจอยนะครับ แล้วก็ไปทางด้านข้างได้ด้วย ต้นแขนส่วนนี้สามารถหมุนได้นะครับผม ข้อศอกครับ จะงอได้ประมาณนี้เลย ส่วนของมือนะครับผม จะสามารถหมุนได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขยับได้ตามรอยต่อของข้อต่อตรงส่วนนี้นะครับผมจะโยกขึ้นลงได้ เพราะว่าจอยตรงส่วนนี้จะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมสองวงประกอบกัน แล้วก็ใช้แกนเข้ามายึดนะครับผม ส่วนของลำตัวนะครับ มุมก้มครับจะก้มได้แบบนี้ แล้วก็เงยนะครับ เอียงไปด้านข้างครับ สามารถหมุนได้ด้วย ตรงของเข็มขัดนี้จะสามารถหมุนไปมาได้ด้วยนะครับ อีกทั้งตัวโปรไกด์คีสามารถถอดออกมาได้นะครับ นี่ ทั้งสองฝั่งเลยครับ นี่นะครับผม ส่วนของต้นขานะครับ สามารถดึงลงมาได้อย่างนี้ก่อนเลยครับผม แล้วก็หมุนได้ครับผม เป็นบอลจอย นี่ครับ ไปด้านหลังจะได้ไม่เยอะ แล้วก็มาทางด้านข้างได้ด้วย ต้นขายังสามารถหมุนได้นะครับ เข่านะครับ จะประมาณนี้ ส่วนของเท้านะครับผมจะหมุนได้ไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าจะติดเกราะตรงส่วนนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็สามารถดันขึ้นข้างบนได้นิดนึงนะครับ แล้วกดลงได้นิดนึง แล้วก็เอียงเข้า เอียงออกครับ ส่วนของรองเท้าสามารถดันส่วนนี้ขึ้นได้นะครับ อีกทั้งยังมีรายละเอียดใต้ฝ่าเท้าตรงส่วนนี้ด้วยครับผม ในส่วนของอาวุธนะครับผมจะเป็นโทนสีดำแล้วก็มีสีทองแบบเมทัลลิกกับม่วงเมทัลลิกคอยตัดด้วยนะครับผม รายละเอียดถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆ ส่วนของการเปลี่ยนส่วนนี้นะครับผมให้เหมือนในหนังนะครับ เราจะใช้ตัวนี้เข้ามาเสียบได้อย่างง่ายดายเลยครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Red Riser นะครับผม เข็มขัดถือว่าทำออกมาได้รายละเอียดสวยดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะให้มือสำหรับเราจับ Red Riser มาด้วยนะครับผม ในส่วนของมือนะครับผม จะให้มาเพิ่มเติมอีกสามคู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับ โดยสรุปสำหรับตัวนี้นะครับผม การลงสีทั่วทั้งตัวอย่างเงี้ย ผมว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลย โดยเฉพาะลูกเล่นตรงที่ใส่สีทองออกมาถึงสามโทนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจุดขยับถือว่าทำออกมาได้ละเอียดดี ยกเว้นแต่ว่าในเรื่องของเกราะตรงช่วงเท้าส่วนนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ควรระวังนะครับ เนื่องจากด้วยความเป็นสีทองสีเงินอะไรอย่างนี้ เราจะต้องหลีกเลี่ยงแสงให้ได้มากที่สุดเพื่อจะทำให้มันซีดได้ช้าลงเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตรงเขาแหลมๆตรงส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นด้านหลังนี้นะครับผม เวลาเราทำหล่นอาจจะหักได้ง่ายนะครับ ในเรื่องของของถือว่าทำออกมาได้เยอะพอสมควรนะครับผมกับราคาที่เราจ่ายนะครับ